สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้นะครับผมพามาดู งานปรับปรุงภูมิทัศน์ของสวนเรานะครับ คือเมื่อก่อนสวนเราก็เป็นที่รกๆนะครับ มีหญ้าขึ้นบ้าง มีต้นโน้นต้นนี้บ้าง แต่ตอนนี้ก็พยายามทำให้มัน สวยงามขึ้นนะครับ นี่นะครับ เราทำที่สำหรับไว้ทานอาหารนะครับ ทำที่สำหรับไว้ทานอาหารแล้วก็มี โต๊ะนั่งนะฮะ พักผ่อนแบบสบายนะฮะ ก็เรียกว่า เผื่อพี่น้องแวะมานะครับ ก็หาสถานที่แบบนี้ก็ นั่งคุยกันนะครับ เห็นหลังคาสีแดงๆตรงนั้นก็เป็นเหมือนคล้ายๆเถียงนานะครับ ก็คือนอนเล่นได้นอนหลับได้ <laughs> นะฮะกันแดดกันฝนอยู่ใต้ต้นไม้นะครับ ก็เป็นอะไรที่ พยายามทำแบบ ใช้ปีกไม้นะครับ ใช้ปีกไม้แล้วก็ใช้ไม้ที่มีอยู่ในสวนเราเนี่ยครับไม่คือ พยายามไม่ลงทุนด้วยเงินนะครับ คือพระองค์ท่านสอน ไว้ว่าให้ทำแบบคนจนนะครับ จะได้ไม่จน <laughs> นะครับ ก็เนี่ยครับ ก็ ทำ ตรงที่เห็นที่เป็นอาคารย่อมๆนะครับ ก็คือสามารถที่จะเป็นนั่งรับประทานอาหารได้นะครับ ในอนาคตถ้าสมมุติว่าเปิดร้านกาแฟหรือว่า ทำอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่ก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งคุยกันได้ทำอาหารได้นะครับทานอาหารกันได้ นะครับ แล้วก็ ฝาวงบ่อที่ไม่ได้ใช้นะครับ ก็มาวางบนพื้น แล้วก็ ทำเป็นที่ทางเดินนะวางเป็นทางเดินเอาหินโรยแล้วก็วางฝาวงบ่อวาง ก็จะเป็นทางเดินที่ไม่เฉอะแฉะ เวลา ก็เป็นแบบ และที่เห็นไกลๆตรงโน้นนะฮะสีเขียวๆ ไกลสุดนั่นนะครับ ก็เป็นห้องน้ำที่เราทำไว้ สำหรับ อาบน้ำได้นะฮะมีห้องอาบน้ำอยู่2ห้อง แล้วก็มีห้องสุขาอยู่2ห้องนะครับ แยกหญิงชาย ครับ ก็ตามนี้นะครับ ทางที่เห็นที่รถจอดตรงนี้ก็ เป็นหอประชุมนะฮะ หอประชุมที่ทำไว้นานแล้วนะครับ ก็ 50-60 คนได้สบายนะครับ ตรงนี้ มาประชุมพูดคุยกันนะครับ ก็จอดรถได้เป็นอเนกประสงค์นะฮะ เป็นอาคารอเนกประสงค์ ประชุมได้จอดรถได้นะจัดของได้อะไรได้นะครับ สวนโดยทั่วๆไปนะฮะผมแผนดูรอบๆก็อันนั้นเป็นส่วนของบ้าน ส่วนของบ้านพักอาศัยส่วนของครัว นะฮะ ก็นี่ก็เป็นทางที่เข้ามานะฮะ ทางที่เข้ามาก็ อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ พยายามทำให้มัน โล่งๆสบายนะครับ บางส่วนที่เป็นป่าเราก็กันไว้เป็นต้นไม้นะครับ กันไว้เลย นะ เรามีต้นไม้ในสวนนี้นะครับ เป็นต้นซาดนะครับ หรือว่าต้นยางเหียง นะรวมๆแล้วไม่น่าจะต่ำกว่า1,000 ต้นนะครับ ก็พยายามทำไว้นะครับ แล้วก็ที่เห็นต้นเล็กๆ ปลูกถี่ๆนั้น เราตั้งใจปลูกยางนาระยะประชิด เอาไว้สำหรับ ทำเห็ดนะครับ เราก็เอาเชื้อเห็ดมาลดใต้ต้นยางนา แล้วก็พอถึง อากาศที่เหมาะสมนะอากาศที่เหมาะสม ก็จะได้กินเห็ดบริเวณนี้อย่างมากมายนะครับ ก็เริ่มได้กินเห็ดแล้วฮะเพราะยางนาอายุ 4-5 ปี นะก็แน่นอยู่นะครับยางนาเป็นพืชใหญ่มากนะครับ แต่ว่าเราตั้งใจปลูกระยะประชิดก็ไม่เป็นไรครับ เขาโตเขาก็ประชิดกัน นะฮะไม่มีปัญหาอะไร ครับ ก็ ในส่วนที่ไกลๆทางด้านโน้น เห็นหลังคา ก็เดิมเป็นคอกหมูนะครับ ตอนนี้ก็หยุดนะฮะไม่ได้เลี้ยงหมูละ หยุดมาหลายเป็น10 ปีแล้วฮะ ก็ เอาเตรียมทำเป็นห้องพักนะครับ ทำห้องพักไว้3ห้องนะครับ รวมทั้งห้องเดิมเป็น4ห้อง ตรงนั้นก็ใช้พักอาศัยได้แล้วก็เป็นที่ประชุมพูดคุยได้นะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ บรรยากาศในสวนเราเนี่ยวนกลับมาที่เดิมนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสผมจะนัดมีตติ้งนะครับ